สวัสดีครับ หลังจากที่รอกันมานาน วันนี้ Apple ปล่อย iOS 18.6 ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ สำหรับเพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iOS 26 เวอร์ชัน Beta ไปแล้ว จะไม่เห็น iOS 18.6 ตัวเต็มแสดงขึ้นมานะครับ เพราะ iOS 26 เป็นเวอร์ชันที่ใหม่กว่านั่นเอง สำหรับ iOS 18.6 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ และสำหรับคุณสมบัติ Apple Intelligence รองรับเครื่องในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เช่นกัน นอกเหนือจาก iOS 18.6 ตัวเต็มแล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS 18.6 ตัวเต็ม macOS 15.6 ตัวเต็ม tvOS 18.6 ตัวเต็ม visionOS 2.6 ตัวเต็ม และ watchOS 11.6 ตัวเต็มมาให้อัปเดตกันด้วยครับ สำหรับการอัปเดตครั้งนี้จาก iOS 18.5 ตัวเต็ม เป็น iOS 18.6 ตัวเต็ม ขนาดไฟล์ในการอัปเดตบน iPhone 15 Pro Max อยู่ที่
855.6 เมกะไบต์เท่านั้น
การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีฟีเจอร์อะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลง จะชวนอัปเดตแค่ไหน เราไปชมกันเลยครับ ภายหลังการอัปเดตหมายเลขบิวใหม่ของ iOS 18.6 ตัวเต็มคือ
22G86 เป็นบิลที่ใหม่กว่าเวอร์ชัน RC Beta สุดท้ายก่อนหน้านี้ ซึ่งมีหมายเลขบิลเป็น 22G84
สำหรับการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ Apple ไม่ได้เพิ่มคุณสมบัติใหม่อะไรเข้ามานะครับ เน้นไปที่การแก้ไขบั๊กที่พบ
เช่น การแก้ไขปัญหาในรูปภาพที่อาจทำให้ไม่สามารถแชร์ภาพยนตร์ความทรงจำได้ และที่สำคัญคือการอัปเดตด้านความปลอดภัย ซึ่งการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เพิ่มความปลอดภัยในหลาย ๆ ส่วนเลยครับ แนะนำให้อัปเดตกัน สำหรับคุณสมบัติใหม่ ๆ จะอยู่ใน iOS 26 ซึ่งจะเปิดให้อัปเดตตัวเต็มในเดือนกันยายนนี้ครับ
จากนี้ไปจะมี iOS 18.6.1 ไหม หรือจะข้ามไป iOS 18.7 เลย เพื่อนๆติดตามข้อมูลการอัปเดตใหม่ล่าสุดได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ